เหตุผลก็คือว่าเราได้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าคุณพิธาเนี่ย มี พฤติกรรมอย่างไรนะก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องม็อบนะม็อบเด็กแล้วก็ การใช้กำลังในการที่ประชุมรัฐสภาประชุมร่วมสสสวเนี่ย เอาผู้คนมาปิดล้อมรัฐสภาในการที่ ไม่ได้ดั่งใจก็คือ แก้กฎหมายหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อย่างใจจึงเอาม็อบนะมาปิดล้อมรัฐสภา อาจจะไม่มีใครคาดคิดนะว่า วันหนึ่งเนี่ยจะมีวันที่พรรคก้าวไกลได้สส เรียกว่ามาเป็นอันดับหนึ่งใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เมื่อคุณพิธา
มาเป็นระดับหนึ่ง
ได้รับการเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งคุณพิธาก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหนึ่งเดียวพรรคก้าวไกลหนึ่งเดียวเท่านั้นถูกไหมครับแต่ว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะผมนะเอาผมสวผมคนเดียวเนี่ยเราเห็นแล้วว่า
ของก้าวไกล
ถ้าหากว่าเลือกคุณพิธาเป็นนายกเนี่ย ความขัดแย้งความรุนแรงการลงท้องถนนเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สาเหตุก็คือว่า คุณพิธามีพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะไปแตะไม่ว่าจะไปแก้หรือจะไปยกเลิกมาตรา 112 ตรงนี้เนี่ยเราเรียนว่าในฐานะที่เรา อยู่ในวงการเมืองมานานเนี่ยเราเห็นแล้วว่า <coughs> ไม่ควรที่จะไปแตะตรงนั้นนะฮะการเมืองขอให้จะด่าใครจะด่าลุงจะด่าป้าด่าไปเถอะครับนั่นคือการเมืองแต่อย่าไปแตะต้องอย่าไป
ครับ
ละเมิดนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับมันจะเกิดความขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้ง ผมเองนะก็ไม่โหวตอยู่ดีเพราะว่าเราไม่เชื่อว่าคนที่มีความคิด นะครับในการที่จะแตะมาตรา 112 แล้วเนี่ย วันดีคืนดีอยากจะขอเสียงแล้วก็บอกฉันเลิกแล้วนะฉันไม่แตะเราไม่เชื่อครับไม่เชื่อตรงนี้เพราะฉะนั้น
ถอยเรื่องนี้ก็ไม่โหวต
ไม่โหวตครับ
ผมมองการตัดสินใจตรงนี้ของสวเนี่ยใน3ระดับระดับแรกก็คือความคิดเห็นส่วนบุคคล ระดับที่2ก็คือการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันการระดับที่3ที่อยู่บนสุดเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของจิตสำนึกในระบอบประชาธิปไตยซึ่งรู้ว่าอะไรที่ผิดเพี้ยนเนี่ยก็น่าที่จะกลับเข้ามาช่วยกันแก้ไขกลับมาที่เลเวลที่1ก่อนเลเวลที่1คือเป็น เลเวลที่ท่านสวกิติศักดิ์เนี่ยกำลังจะพูดถึงอยู่ก็คือในความคิดเห็นของแต่ละท่านสิ่งที่ท่านพูดมันเป็นความคิดเห็นของสวทุกท่านที่ต้องไปเลือกตั้งทุกท่านเพราะว่าต้องทำตามรัฐธรรมนูญ2ก็คือความคิดเห็นในระดับของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยถ้าบอกว่าเราทำตามกรอบกฎหมายเราก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนตอนนี้เราต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เขียนมาเนี่ยหนึ่งก็คือถ้าเป็นภาวะปกติในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้นะเขาบอกว่าการเลือกตั้งนายกต้องให้สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เลือกมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ย เข้าไปเลือกนายกซึ่งมีแค่500คนพอรัฐธรรมนูญมากำหนดว่าในช่วง5ปีแรกเขากำหนดในบทเฉพาะกาลนะรัฐธรรมนูญที่เอาไปโหวตกันเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะบอกแบบนี้ว่าไปโหวตเฉพาะสภาล่าง500คนแต่มีบทเฉพาะกาลแถมในติ่งว่าใน5ปีแรกให้สวไปโหวตด้วยและสวที่ไปโหวตด้วยใน5ปีแรกคือสวที่เลือกมาจากคสช.ตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตยที่สวยงามเป็นประชาธิปไตยในอุดมคติที่มีคนรวบรวมกันได้300กว่าเสียงมีฝ่ายค้านเกือบ200เสียงมัน perfect ที่สุด ที่คนชอบบอกว่านักการเมืองเลวนักการเมืองไม่ดีนะครับมันมีข้อแตกต่างระหว่างนักการเมืองนักเลือกตั้งและคนที่แต่งตั้งกันมานะครับใน layer ของสวตอนนี้ครับคืออยู่ในกลุ่มของคนที่ถูกแต่งตั้งกันมาไม่ได้เป็นอยู่ผ่านกระบวนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะตอบแทนเนี่ยในที่บอกว่าตอบแทนบุญคุณซึ่งท่านสวก็พูดมาเองว่าเป็นเรื่องของการตอบแทนบุญคุณเนี่ยถ้านักการเมืองจริงๆนะครับในอุดมคติที่ทำงานเพื่อประชาชนเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ผมก็พูดแทนประชาชนอย่างที่ท่านสวก็บอกว่าล้านคนทำไมด่าผม 990,000 คนอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือประชาชนส่วนใหญ่คิดแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยผมยังไม่มีเงินเดือนสักบาทไม่ได้เข้าสภาแต่ผมคิดว่าในเมื่อประชาชนก็ไว้วางใจแล้วแล้วเขาอยากพูดอย่างนี้เรามีโอกาสพูดแล้วก็พูดแทนเขาเขาก็เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เป็นนักเลือกตั้งเขาก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งท่านพูดไม่ผิดเลยครับเพราะท่านมาจากการแต่งตั้งของคสช.แล้วท่านก็บอกว่าคนไทยก็ต้องสำนึกบุญคุณของคนที่ให้มาเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักการเมืองที่แท้จริงเนี่ยเขาจะสำนึกในบุญคุณที่เขากินเงินเดือนจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนจะเอากรอบว่ามันเป็นการตอบแทนบุญคุณก็ต้องมานึกว่ามันเป็นเงินของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสักบาทหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่
ภาษี
มันเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนผมว่าหลายหมื่นล้านแล้วนะครับที่ให้กับสวที่ดำเนินการมายิ่งท่านอยู่มาตั้งเกือบ10 ปีแล้วเนี่ยผมว่าไม่รู้กี่หมื่นล้านแล้วล่ะนั่นเงินประชาชนทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
มันจบไปแล้วนะครับไม่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยหลุดวงโคจรไปแล้วไม่ได้ตอบแทนใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าเราต้องศึกษากฎกติกาที่เราจะเข้ามาเล่นการเมืองก็คือรัฐธรรมนูญหรือเราจะเล่นกีฬาใดเราก็ต้องศึกษากติกาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า
ทำตามกติกาทุกอย่าง
เห็นว่ากติกาไม่ชอบใจเราเนี่ยก็งดไว้ก่อนนะครับรอกติกาใหม่
เอาละครับวันนี้